นี่สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ เลี้ยง หอยเชอรี่นะฮะ พอมันไข่แล้วก็ย้ายมาเพาะต่างหากครับ อันนี้ไข่ นะ นี่รอยแตกไว้นะ แตกลงกระมังเลยนะฮะนี่ อันนี้เพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวมาดูว่ารอยแตกไปเป็นตัวหรือยังครับเพื่อน เริ่มมีตัวแล้วนะเพื่อนๆเล็กๆเห็นไหมฮะ นี่ครับ เริ่มเป็นตัวเล็กๆแล้วฮะ อ่าเนี่ย เพาะง่ายเลยครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆครับ หอยเชอรี่นะ อ่านี่ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ